วันนี้คงจะ มีการบวช นาค อุปสมบท ในวัดของเรา ก็คงจะใช้เวลาไม่นาน ฉันจังหันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นาค กับพระพี่เลี้ยงคงจะ ไปปลงผมกับญาติพี่น้องนะญาติผู้ใหญ่ เอาญาติผู้ใหญ่ พาไปปลงผม ปลงผมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คงมากรอกใบสมัคร สมัครบวช แล้วก็มี พยานหลักฐานพยานในการขอบวช จากนั้นก็คงจะ ใช้เวลาบวช หลวงพ่อคิดว่าไม่นานประมาณสักชั่วโมงกว่าๆ ประมาณสักสิบโมงกว่าๆน่าจะเสร็จทุกอย่างนะ แต่ตามไม่จริง การบวช ในพระพุทธศาสนา อย่างสององค์สุดท้ายนี่ก็เป็นครูบาอาจารย์ บวช ถวายพระราชกุศลในหลวง ครองราชย์หกสิบปี อันนี้แปลว่าเป็นครูบาอาจารย์เสียสละและก็ลาบวช เพื่อถวายพระราชกุศล แต่เมื่อวานเนี่ยก็หลวงพ่อไปพบกับพระ ที่มาจากกรุงเทพ ที่บวชเจ็ดสิบกว่ารูปนะ คือในกรุงเทพเขาก็จัดเป็นวัดๆนะ บวช ถวาย พระราชกุศลในหลวง ท่านก็ตอบว่าโยมพระใหม่ท่านก็บอกว่า ไม่รู้จะถวายอะไรแก่ในหลวง เพราะในหลวงมีพร้อมหมดทุกอย่างแล้ว ก็เลยได้บวช ประกอบสร้างคุณงามความดี ทำบุญทำกุศลสร้างบุญสร้างกุศล จากนั้นก็คง ถวาย ในหลวง คือปฏิบัติ บูชาว่างั้นเถอะ อามิสบูชาเนี่ย ในหลวงมีพร้อมหมดทุกอย่างแล้ว ท่านอยากจะเห็นพระสกนิกรของพระองค์ เป็นคนดีและก็ประพฤติตนเป็นคนดี เป็นผู้มีคุณธรรมมีศีลธรรมมีจริยธรรม จากนั้นเมื่อเป็นคนดีแล้วก็ อุทิศ ถวายพระราชกุศลต่อในหลวงผู้เป็น ร่มโพร่มไทรของประเทศชาติของพวกเราท่านทั้งหลาย อันนี้ก็หลวงพ่อว่าก็คิดถูกนะผู้ที่บวชเข้ามาเนี่ยก็ คล้ายๆกับไม่ไม่รู้เราจะทดแทนในหลวงอย่างไร ในหลวงมีหมดทุกอย่างแล้ว ทั้ง ทุกอย่างภายนอก ยังเหลือแต่บุญกุศล เมื่อบุญกุศลเนี่ยเป็นของละเอียด เหมือนกับเราหาทรัพย์สมบัติหาเงินหา ทองได้แล้วหายศถาบรรดาศักดิ์ได้แล้ว มีทรัพย์สมบัติ แล้วก็ไม่ไม่หยุดอยู่เพียงเท่านั้น ก็ยังเอาทรัพย์สมบัติมาทำบุญอีก แสดงว่าบุญนี่เหนือกว่าสิ่งใดทั้งหมด ถ้าว่าคนไม่มีบุญทรัพย์สมบัติก็ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ก็ไม่มี แต่ถ้าว่าคนมีบุญมีหมดทุกอย่าง ยศถาบรรดาศักดิ์ก็มี เงินคำทรัพย์สมบัติก็หลั่งไหลเข้ามาคนมีบุญ ทำอะไรก็มาก็เป็นชิ้นเป็นอันร่ำรวยขึ้นมา เพราะคนมีบุญ ถ้าหากว่าคนไม่มีบุญ คนไม่มี กุศลคนไม่เคยสั่งสมบุญกุศลมาก่อน พอทำอะไรออกไปก็หลุดไม้หลุดมือหลุดไปเรื่อยๆทำอะไรที่มันจะถูกมันก็กลับเป็นผิดไป เพราะบุญกุศลไม่เกื้อกูลหนุน แต่ถ้าหากว่าผู้มีบุญกุศลเกื้อกูลหนุนแล้ว ทำอะไรมันก็เจริญงอกเงยงอกงามขึ้นไปเรื่อยๆเพราะนั้นบุญ ที่พวกเราท่านทั้งหลาย ต้องการ คือมีเงินคำทรัพย์สมบัติแล้วยังเอามาทำบุญอีก บุญนี่เหนือกว่าสิ่งใดนะ นี่ก็ครูบาอาจารย์มาจาก เชียงคานที่หลวงพ่อไปสร้างอาคารเรียนให้สามชั้นเมื่อปีก่อน ปี ก่อน เชียงคานปีที่แล้วเนี่ยเอราวัณนะ อาคารเรียนสามชั้นแต่ยังยังขาดห้องสมุด สำหรับให้นักเรียน แต่ถ้าจะว่าไปหลวงพ่อเองก็ ถ้าจะว่าหนักก็หนักพอสมควร เมื่อสองสามปีที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว หลวงพ่อก็ไปสร้างเจดีย์ของคุณแม่ชีแก้ว ที่จังหวัดมุกดาหาร เป็นเจดีย์ ใหญ่พอสมควร จากนั้นก็ไปสร้างอาคารเรียน ติดติดกับเจดีย์นั่นน่ะเพราะเขาขอมาไปดูแล้วก็เออชำรุดทรุดโทรม ก็ทำ โรงเรียนสองชั้น สี่ห้องเรียนข้างบนแล้วก็ข้างล่างโล่ง ทีนี้ก็ โรงเรียนหัวดอนตาล ที่ติดตามหลวงพ่อมานานเขาก็อยากจะได้อาคารเรียนอีก หลวงพ่อก็ไปดูดูอีกคณะกรรมการดูเออก็น่าจะทำให้เขานักเรียนมีตั้งเยอะแยะเหมือนกับเชียงคานของเราลักษณะอย่างนั้นน่ะ หลวงพ่อก็เลยตกลงให้เขาอีก อันนี้เจ็ดห้องเรียนข้างบนสี่ข้างล่างสาม นี่แหละถ้าจะว่าไปหลวงพ่อเองก็ ถึงอยู่อย่างนี้นะการส่งเสริมการศึกษาของลูกหลานเนี่ยไม่ได้นิ่งดูดาย อย่างโรงพยาบาล อำเภอคำชะอีเขาก็ขอมาเขาขอห้องแลบ เอาห้องแลบสองห้องอันนี้ก็กำลังลงมือกันอยู่ เพราะนั้นจตุปัจจัยของหลวงพ่อศรัทธาญาติโยมมาถวาย ต่างกรรมต่างวาระ ตาม เอามาถวายหลวงพ่อเนี่ยนะเก็บรวบรวม จากนั้นก็ได้ช่วยเหลือชุมชนสังคมประเทศชาติ อย่างที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังนี่แหละ ทางว่าหลวงพ่อไม่เล่า ไม่พูดให้ฟัง พวกเราก็คงจะไม่รู้ว่าทำอะไรไปบ้างที่ไหนบ้าง แต่บางคนก็บอกว่าถ้าหลวงพ่อพูดออกมาก็เหมือนหลวงพ่ออวด <laughs> ตามไม่จริงไม่ได้อวดนะพูดตามความเป็นจริงว่างั้นเถอะ อย่างเชียงคานเนี่ย เป็นสะพานบุญให้แก่ ญาติโยมทางกรุงเทพและเอราวัณก็เหมือนกัน แต่ โรงเรียนหนองเอียนดงเนี่ยของหลวงพ่อเพียวๆเลยเรางั้นเถอะ แปลว่าจตุปัจจัยที่ได้มา นี่แหละ ถ้าจะว่าไปแล้วก็ ทุนการศึกษาของหลวงพ่อก็แตกกระจาย เป็นเบี้ยหัวแตกพอสมควรเหมือนกันเถอะ แต่หลวงพ่อก็ยังคิดอยู่ว่าเออ ถ้าสร้างโรงเรียนหัวดอนตาลเสร็จไปแล้ว ก็คงจะพักยกนะลูกหลานนะ เพราะว่าเครื่องมันร้อนแล้วงั้นเถอะ เครื่องเครื่องมันร้อนเหมือนกันเถอะเออ มันออกมันออกสีแดงขึ้นมาแล้วต้องพักยกนะ อันนี้หลวงพ่อก็พูดอย่างนั้นแหละ อันนี้ก็คือถ้าหากว่ามันได้มา โดยเป็นธรรม ก็คงจะแจกจ่ายกันไปเรื่อยๆจนชีวิตจะหาไม่เพราะว่าการศึกษา เราจะมองข้ามไม่ได้การศึกษาพยาบาลโรงพยาบาลจำเป็นที่จะต้องได้ ดูแลพี่น้องประชาชนคนในชาติ ถ้าว่าทุกคน มีความ มุ่งมั่นมีความตั้งใจ มีการคิดอ่าน ช่วยประเทศชาติประเทศชาติของเราก็คงจะน่าอยู่นะแต่ถ้าหากว่าต่างคนต่างคิดทำลาย คิดทำลายมีแต่คิดแก่งแย่งมีแต่คิด เอารัดเอาเปรียบ ไม่ส่งเสริมชุมชนประเทศชาติ ประเทศชาติก็อยู่ลำบากเหมือนกันนะ แต่ให้ล้มมันก็ไม่ล้มหรอก แต่มันกลวงเออมันกลวงเหมือนกับต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะ มันไม่ล้มว่างั้นเถอะแต่ว่ามันมันแกลนมันไม่เติบโตไม่เจริญเติบโต ใบก็กุดกุดห้วนห้วนกิ่งก็ เออไม่เจริญงอกงามดอกผลก็ไม่ออกเพราะเหตุใดเพราะมัน มีด้วงมีปลวกมีอะไรชัยต้นของมัน อันนี้ก็เหมือนกันถ้าว่าคนในชาติ มีแต่ด้วงแต่ปลวกแต่หนอน ชิงชอนชัยต้นไม้ใหญ่เนี่ยทำให้ต้นไม้ใหญ่หมดกำลังเหมือนกันแต่ถ้าว่าทุกคน หาปุ๋ยหาน้ำหาอะไรมาดูมาบำรุงรักษา ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นก็เจริญงอกงามขึ้นมาได้เพราะคนในชาติให้ความสำคัญอันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ ประเทศชาติจะร่มจมก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากคนในชาติเท่านั้นทำให้ร่มจม เหมือนกับพระพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้เลยนะ พระพุทธเจ้าว่านะ จะทำให้ศาสนาเจริญหรือจะทำให้ศาสนา พดเสื่อมเนี่ยไม่ใช่อื่นไกลไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากพุทธบริษัทสี่ ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกานี่แหละเป็นผู้ทำลาย เป็นผู้ทำให้เสื่อม ให้หมดแล้วก็ทำให้เจริญก็คือพุทธบริษัทสี่นี่แหละ อันนี้ก็เหมือนกันถ้าจะเปรียบเทียบกับประเทศชาติบ้านเมืองเมืองไทยของเราก็ ลักษณะอย่างนั้นน่ะ คนในชาติของเรานี่แหละจะทำให้ประเทศชาติล่มจมหรือประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองไม่ใช่ใครอื่น แต่ถ้าว่าทุกคน หันหน้า มาเพื่อพัฒนาประเทศชาติใครมีหน้าที่อะไร อย่างพระสงฆ์องค์เจ้าเออมีหน้าที่สั่งสอนพี่น้องประชาชน สั่งสอนคุณธรรม คุณธรรมจริยธรรมศีลธรรม สั่งสอนจิตวิญญาณ ให้คนสำนึกให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ พยายามแนะนำสั่งสอน ถ้าว่าเป็นครูบาอาจารย์ก็สอนนักเรียนก็ตั้งอกตั้งใจสอนจริงๆให้คุ้มค่ากับการเงินการทองที่เขาว่าจ้างเรา ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ผู้เป็นหมอเป็นพยาบาลก็ทำหน้าที่รักษา คนเจ็บไข้ได้ป่วยเต็มที่ ที่เขามอบความไว้วางใจเอาให้ พวกที่ทำถนนหนทางก็ทำถนนหนทางด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่กินหินไม่กินทรายไม่กินเหล็กกินปูนว่างั้นเถอะ ถ้าว่าทุกคนมีความซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติ หลวงพ่อว่าประเทศชาติของเราเนี่ยน่าอยู่มากกว่านี้แต่เดี๋ยวนี้โดยมาก ไม่ค่อยจะเป็นอย่างนั้น คนในชาติของเราก็ผู้ใดพอได้รัดได้เปรียบ คดโกงหลีกลี่หนีภาษี ก็ไม่ช่วยเหลือประเทศชาติ จะทำให้ประเทศชาติของเราพัฒนาไปได้ด้วยความยากลำบากบางทีเผลอเผลอเผลออาจจะ <laughs> หกคอมเมนเอาได้ง่ายๆว่างั้นเถอะ เพราะนั้นคนในชาติของเราเนี่ยนะช่วยกัน คนละไม้คนละมือหลวงพ่อว่า หลวงพ่อก็มีแต่แนะนำสั่งสอน แต่การไม่พูดเลยก็ไม่ดี แต่พูดไปมาก ผู้ที่ฟังก็รู้สึกว่าตะขิดตะขวางใจแต่ถึงยังไงพูดดีกว่า เพราะเหตุไรอย่างน้อยกับพวกเราก็ได้สำนึกสำเนียกในใจว่าเออได้ยินครั้งหนึ่ง พระที่ท่านพูดให้ฟังอย่างนี้อย่างนี้มาสำเนียกมาพิจารณาดูแล้ว ก็เป็นจริงอย่างที่พระสงฆ์ที่ท่านพูด แต่ถ้าทุกคนให้ความสำคัญ ต่อประเทศชาติประเทศชาติก็จะเจริญรุ่งเรืองเหมือนกับหลวงพ่อได้ยินในพระไตรปิฎกเนี่ยนะพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ในพระไตรปิฎกว่าผู้ที่จะทำศาสนาให้เสื่อมหรือเจริญไม่ใช่ใครอื่น เป็นพุทธบริษัทสี่ นี่แหละ อันนี้หลวงพ่อฟังก็ฝังใจใช่ถูกต้อง อันนี้ก็เหมือนกันหลวงพ่อบอกหลวงพ่อพูดไม่ผิดเหมือนกัน ประเทศชาติจะเจริญรุ่งเรืองไปได้เพราะคนในชาติถ้าหากว่าคนในชาติ ช่วยกันทำลายแล้วประเทศชาติอย่างน้อยไม่ล่มไม่จมก็แกร่ง พัฒนาไปด้วยความยากลำบากแต่ถ้าหากว่า ต่างคนต่างช่วยกันใครมีหน้าที่อะไร ก็ช่วยกันคิดช่วยกัน ปรับปรุงแก้ไขประเทศชาติก็เจริญรุ่งเรืองไปได้เพราะนั้นหลวงพ่อเองในฐานะพระ สงฆ์ ก็ไม่ได้นิ่งดูดายกับพร้อมกันก่อนเนี่ย ช่วยแนะนำสั่งสอนพี่น้องประชาชน ไม่ใช่แนะนำเฉยๆว่างั้นเถอะ จตุปัจจัยไทยธรรมที่ได้มาหลวงพ่อก็ทุ่มเท ไม่ใช่แต่สองสามโรงเรียนเท่านี้นะถ้าดูดูแล้ว เป็นหลายโรงเรียนทีเดียว จากนั้นก็ช่วยเหลือ อะไร ต่ออะไรในชุมชนท้องถิ่น ถ้าว่ามีความจำเป็นเออไม่ขัดต่อหลักธรรมวินัย เป็นประโยชน์ต่อชุมชนพี่น้องประเทศชาติแล้วก็เอาทำลงไป แต่สิ่งไหนที่มันขัดขัดต่อศีลธรรมหลวงพ่อจะไม่ทำโอ้หลวงพ่อ พวกผมอยากจะได้สระขุดสระลงไปเพื่อเลี้ยงปลาอย่างไม่ได้ไม่ได้ ผิดศีลธรรม หลวงพ่อส่งเสริมไม่ได้หลวงพ่อครับผมอยากจะได้ ฟาร์มหมูฟาร์มไก่ฟาร์มอะไรเนี่ยไม่ได้ อันนี้ผิดต่อหลักธรรมวินัย นี่แหละอันนี้ก็คือ ทุกหน่วยงานไม่ได้นิ่งดูดาย สิ่งเหล่านี้แหละ ทางพุทธศาสนาได้ช่วยชุมชนสังคมประเทศชาติ ถ้าไม่พูดให้ฟังก็อย่างที่หลวงพ่อพูดนั่นนะ <laughs> ถ้าพูดให้ฟังก็เหมือนหลวงพ่อขี้อวดเหมือนกันแต่ตามจริงไม่อวดนะพูดตามความเป็นจริง ให้พวกเราได้เข้าใจว่าพุทธศาสนาพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านอยู่ในป่าดงพงไพรเนี่ยท่านช่วยเหลือชุมชนสังคมประเทศชาติอย่างไรบ้าง ไม่ใช่ว่าท่านฉันจังหันเสร็จแล้วก็นิ่งเงียบหลับหูหลับตาภาวนาอย่างเดียวใช่ อันนั้นหลับหูหลับตาภาวนาท่านไม่ได้ทอดทิ้ง อันนั้นเป็นหน้าที่ของท่านโดยตรงเหมือนกับครูเนี่ยมีหน้าที่อะไรสอนนักเรียนหมอมีรักษารักษาคนไข้ ส่วนพระสงฆ์ที่อยู่ในป่าดงพงไพรอย่างหลวงพ่อเนี่ยคือหน้าที่ภาวนา จะทำยังไงจิตจะจะเข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่งได้ทำยังไงจิตใจจึงจะถอดถอนกิเลสออกจากจิตใจได้ อันนี้คือหน้าที่ต้อง ศึกษาต้องพิจารณาต้องไตร่ตรองอยู่เสมอเพราะหลักของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้อะไร พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อะไรเป็นบรมครูของพวกเราฝ่ายพระ เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเบื้องต้นปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้ แสดงว่าตายแล้วไม่สูญเพราะนั้นต้องศึกษาจริงหรือเปล่า เพราะนั้นท่านจึงนั่งภาวนา ดูตามแนวแถวที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนทำจิตให้สงบดูสิ เออ พอจิตสงบเข้าไปจะรู้เหมือนกับพระพุทธเจ้าท่านรู้เออใช่จริง จิตกับกายกายกับใจใจกับผู้รู้ผู้รู้กับกายคนเป็นคนละอันกันจริงๆอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนตายแล้วไม่สูญแน่ชัดในจิตใจ พอตายร่างกายนี่ตายแตกสลายแน่นอนแต่ดวงวิญญาณที่ใจนั้น โดดเด่นมาก เมื่อร่างกายแตกไปแล้วใจตรงที่มัน อยู่นี่แหละไปหาปฏิสนธิไปหาเกิดที่ใหม่ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้จริงๆเนี่ย นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านสอนมันปุพเพนวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้ เป็นคำพูดที่พระพุทธเจ้าตรัสเป็นครั้งแรกเพราะคนทั้งหลายยุคสมัยนั้นก็คงจะ เหมือนกับยุคสมัยนี้ตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญกันแน่อ่า นี่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ควรพิสูจน์ยังไง ก่อนที่ จะรู้ว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญพระพุทธเจ้าพาปฏิบัติแนะนำสั่งสอนพวกเราเพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายนะ ถ้าว่ายังปฏิบัติยังไม่ได้ก็ตั้งความเชื่อไว้ก่อนเชื่อพระพุทธเจ้าไว้ก่อน จากนั้นก็ลงมือประพฤติปฏิบัติทำจิตตภาวนาทำจิตให้สงบทำจิตให้เป็นหนึ่งจากนั้นจะรู้ได้ด้วยตนเอง เหมือนกับเราทานอาหารเนี่ยรู้ได้รสเผ็ดรสเค็ม แต่ถ้าว่าเรามีแต่นึกดูนึกเฉยๆมันเราก็ไม่รู้ ว่ามันเป็นยังไงรสเผ็ดเค็มนั้นๆ แต่ถ้าว่าเราปฏิบัติแล้วเราจะรู้ได้ด้วยตนเอง จิตสงบเป็นยังไง รู้ตัวจริงได้อย่างไรเนี่ยอย่างนี้นะ จากนั้นจุตูปปาตญาณการจุติการเกิดการตายของสัตว์เรามาจากที่ไหนมาเกิดที่นี่ เราออกจากนี่แล้วเราจะไปที่ไหน ท่านไม่ใช่ว่า ร่างกายเนี่ยท่านว่าวิญญาณคือใจนั่นนะใจของคนออกจากร่างนี้จะไปเกิดร่างไหนต่อนะ แล้วเขาทำกรรมอันไหนไว้พระพุทธเจ้าท่านก็ดูว่าถ้าว่าใครทำกรรมชั่ว พอออกจากภพนี้ชาตินี้กรรมชั่วจะวิ่งเข้าไป ล็อก ติดตามคนนั้นเลย ติดตามคนนั้น ดันไปเมื่อลูกกระสุนปืนน่ะ ดินปืนดันลูกกระสุนออกไปอย่างนั้น ทางว่าเรา ทำกรรมชั่วมันก็ดันไปทาง ดันลูกกระสุนไปทางชั่วไปทางต่ำไปตกนรกหมกไหมไป แต่ถ้าเราทำกรรมดี ดินปืนก็ดันขึ้นไปสู่สุคติไปสวรรค์เกิดมาเป็นมนุษย์ก็อุดมสมบูรณ์ ไม่เป็นบ้าใบ้เสียจิตผิดจากมนุษย์ทั้งหลายแต่ถ้าว่ากรรมชั่วให้ผลแล้วก็เป็นได้หลายๆอย่างนั่นนะ นานับประการเหมือนกันอย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็นมนุษย์เกิดมาเป็นมนุษย์แต่ไม่เหมือนมนุษย์เนี่ย ทำไมเพราะกรรมเป็นผู้จำแนก ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเกิด ในที่ต่างๆแตกต่างกันนะกรรมคือการกระทำ เพราะนั้นพวกเราให้ศึกษานะศรัทธาญาติโยมทุกๆท่านนะ ให้ศึกษาเรื่องธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของละเอียดอ่อนมาก ถ้าเราได้ศึกษาแล้ว เราจะรู้ได้ด้วยตนเองไม่ต้องถามใคร เอาต่อนนี้ไป รับพรนะทีนี้นะ สัพพโรคาวินิมุตโต สัพพสันตา